ควัน
น้ำมัน
น้ำมัน
แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ
พื้นไม่เปียกน้ำ
สถานการณ์ปลอดภัย
สถานการณ์ปลอดภัย
โอเคครับ เอาละครับนั่งข้าง ผู้ป่วยนะครับการปลุกเรียกนะครับ ก็คือ
เราจะทำการปลุกเรียกนะครับ
ครับมือจับที่บ่า
ด้วยการตบบ่านะครับ
บ่าตบไหล่ของผู้ป่วยนะครับ3 ครั้ง 2 รอบนะครับ
3 ครั้ง 2 รอบ
ครับเริ่ม
เริ่มครับ
คน
คูณคูณคูณ
คนคนคน
คูณคูณคูณ
โอเค ทำการปลุกเรียกแล้ว ต่อไปทำการขอความช่วยเหลือนะครับ ครับยกมือขวาขึ้น
นั่งชันเข่ายกมือขวาขึ้นครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนหมดสติ
มีคนหมดสติ
ช่วยโทร169
ช่วยโทร 1669
นำเครื่อง AED มาด้วย
นำเครื่อง AED มาด้วย
โอเคต่อไปทำการประเมินผู้ป่วยนะครับการนับ1 ถึง 8นะครับโน้มตัวไปทางศีรษะของผู้ป่วยนะครับเริ่ม 1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8
โอเคตัวขึ้น ต่อไปทำการ ประกาศนะครับไม่หายใจ
ใจ
CPR
CPR
โอเคนะครับทำการจับตำแหน่งครับจับตำแหน่ง
แล้วจับตำแหน่งใช้ 2 นิ้วจากลิ้นป
แล้วก็หาตำแหน่งครับตำแหน่งที่จะ CPR นะคีรับ
ขึ้นมาแล้วก็วางมือที่ถนัดไว้ข้างล่าง
วัดตามที่คุณครูได้สอนครับ
แล้วก็เอามือ
ไม่ต้องกลัวกระดูกหักครับ
ที่ไม่ถนัดไว้ข้างบนเนาะ
กระดูกหักยังดีกว่าไม่หายใจนะครับ
แล้วก็ใช้ตรงส้น ตรงนี้เนาะ แล้วก็ เข้ามาให้ชิดตัวคนไข้เลยแล้วขยับไปที่เอว แล้วก็ทำตามจังหวะลงไป
110 ครั้งครับ 110 ครั้งต่อนาที
คือมัน 110 ครั้งต่อนาทีแต่จริงๆถ้าเกิดจะใช้การ
ลำเพลิน
เป่าปากด้วยก็ใช้30 ครั้งเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เป่าลงไปที่ปากนะบีบจมูกแล้วก็แหงนคอขึ้นแล้วก็
เสียงกลองครับได้ยินเสียงกลองที่
ฟู่ไปเข้า2ครั้งแล้วก็30 ครั้งไปต่อ นะครับนี่ก็ทำอย่างนี้ได้ทั้งหมด30คูณ4เนอะ3 4 12ก็เป็น4เซตก็ประมาณว่าพอแล้วแล้วเราก็ออกมาประเมินว่าเอ้ยเขายังสลบอยู่ไหมไม่งั้นก็ถ้ามีพลังก็ทำต่อไม่ก็ขอความช่วยเหลือคนอื่นทำ
ใช้เอวเป็นจุดหมุนนะครับ
อะไรประมาณนั้น มันต้องลงให้ประมาณ5 เซนแล้วก็ปล่อยให้ลอยออกมาแล้วก็กดลงไปอีกนะครับก็เหนื่อยมากๆเลย
กดให้ลึก